trc motorsport สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีไฟท้าย CAPTIVA มาใหม่ มาแนะนำให้รู้จักนะคะ เป็นไฟท้าย CAPTIVA สีแดง รุ่น KOREA OEM 2015 V2 นะคะ จะเป็นลักษณะคล้ายตัว C 2 ตัว เดี๋ยวให้ช่างลองไฟให้ดูกันค่ะ อันนี้จะเป็นไฟหรี่นะคะ แล้วก็ไฟเบรก ไฟถอย แล้วก็ไฟเลี้ยวค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ trc motorsport ทุกสาขานะคะ หรือจะเข้ามาที่จุฬาซอย 12 ก็ได้ค่ะ เบอร์ติดต่อนะคะเป็น 085-352-1560 นะคะ หรืออีกเบอร์นะคะเป็นเบอร์ 02-611-9516 นะคะ หรือจะเข้าไปชมสินค้าได้ที่ www.trcmotorsport นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ